เชอรี่ต้นนี้มีอายุห้าปี ดูไม่ค่อยเท่าไหร่ดีเท่าไหร่เลยอ่ะ ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เอาเป็นไรอ่ะ ไม่โฟกัสใช่ไหม โอ้ย ป้าเสียงนกแหม บ่ดกปานใด แดงไม่ยังยังไม่ดำ อันนี้ก็ต้องดำ ม่วง ดำ ฉ่ำมาก ต้นเตี้ยเตี้ยค่ะพี่น้อง นั่งอยู่ใต้ต้นก็กินได้เลย นะฮะ ยังไม่เท่าไหร่ กางมุ้งให้พร้อมนะจ้ะ เพราะสนุกมาเก็บกินหมดเลย นกบ่เหลือแหวเฮาเลย เอาโอ้ยเนาะโทรศัพท์แม่